สวัสดีจ้ามื้อนี้มาเจอกับน้องสมจ้า มื้อนี้น้องสมจะมาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาให้ยายสินจ้า อันดับแรกอะ เฮ็ดน้ำจิ้มก่อนจ้า เอาพริกแดงลงจ้า กระเทียม ซอยไว้จ้า น้ำกระเทียมดองจ้า มะนาว น้อยหนึ่ง บ่ซั้นมันสิเค็ม บ่ซั้นมันสิเปรี้ยว เกลือจักนิดนึงจ้า คนเลยบัดทีนี้ เฮ็ดบ่เผ็ดให้ยายจ้ะ เพราะว่ายายกินเผ็ดบ่ได้ บัดที่นี้น้องส้มก็จะมาแช่กุ้งจ้ะ นี่จะกุ้งคั่วไว้แล้วจ้ะ ก็คีบใส่กระปุกก่อนจ้ะ
เอาแช่น้ำยังนี่
อันนี้เอาแช่น้ำแข็งกับน้ำเปล่าจ้ะ
สินกินได้บ่น้อเคยเฮ็ดจักเที่ยบ่ล่ะบ่
No ว่าจังมันน้ำแข็งหลายแล้วเนาะ
เป็นตาแซ่บแท้ขาวจนพูนอยู่กุ้ง
โอเค คีบเสร็จแล้ว จ้า แป๊บนึงรินน้ำออกก่อนเด้อ ต่อมาก็สิมาเปิดโซดาจ้ะ โอ้ my god เทลงไปเลย
เทลงเลยต้องคนดอกเออต้องยายดอกเทลงซั่นล่ะเออ เทบัวลงโลด
แช่ไว้จัก5 นาทีจ้ะ เพื่อที่จะให้มันกรอบกับดับกลิ่นคาวจ้า ต่อมาผมก็จะมาราดน้ำจิ้มจ้ะ
จัดแล้วไปกุ้ง
จัดแล้วแล้วจ้ะ โอเคเบิดแล้ว
เป็นไงยาย
แซ่บ
กิน กุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยนะ กุ้งแช่น้ำปลา โอ้ คำละตอน ตัวละคำเลยจ้ะนี่คำละตัว
หมอข้ามกินพอดี
เออจักโตเลยหั่น
สองสี่ห้าโต
เออ
หกโต อืมแซ่บเนาะ
เอารสจังไดเอารสชาติจังได
รสชาติมันก็ มันมันหวาน
เออ ก็ใส่อันนั้นนำเด้ใส่เทียมดองน้ำตาลมะนาว เคยกินจักเที่ยบ่
อืม
เออ
แล้วถ้ากินได้จ้ะ
ครั้งแรก
โอ้ยมาเด้อพี่น้องที่มากินอันนี้หนังพูดเหรอ
กุ้งแช่น้ำปลา เอาถ้วยน้ำจิ้มได้ไหมล่ะมือคือได้มันเป็นแนวนั้น จ้ำน้ำได้ไหมล่ะ จ้ำเอาพริกนำ <laughs> เออ เออเอาพริกนำน่ะเออจังอันนั้นเออนั่นล่ะ
ว้า
จังอันมีรสชาติหลายอย่างทั้งเผ็ดทั้งหวานทั้งเค็ม
อืม เป็นไรรส
เอาซั่นล่ะเนาะ ฉีกออกกินไหมยายเออจังว่าคำใหญ่เออ เออนั่นล่ะกินทีละเปียงเออ คำใหญ่โพด ย้านแค้น พี่น้องเอ้ยกินข้าวอั่น กุ้งแช่น้ำปลานำยาย <laughs> เคยเห็นบ่ <laughs> ข้าวกุ้งแช่น้ำปลา
ยำแบบก็ซื้อพริกกับว่าเผ็ดเลย
เออก็ธรรมดานั่นล่ะยำบ่ถือก็บ่เผ็ด เอาหน่วยบ่กันน่ะ อืม
รู้ไหมก็ยำถือส่วนนั้นเนาะ
<laughs> เอาว่าหยังบ่ถูกเนาะ ผู้ใดเฮ็ดรู้บ่นั่น ผู้ใดเฮ็ดนั่นรู้บ่นั่น ผู้ใดเฮ็ดให้กินรู้บ่
น้องส้ม
เออ มาแต่ไส เฮ็ดแล้ว
นะ
เฮ็ดแล้วบ่อยู่
เยี่ยมได้ รักมาก
นั่งเชียร์นั่น
กินบ้างอร่อยดี แต่แล้วว่ากิน
เบียร์โตเนาะ <laughs>
กินบ้าง
สีออก เออ แม่งออก
เอาปะ
เออ แต่โซดาเกิดมันสุก กุ้ง
อืม
โอ้ไม่กิน
ก็น้ำเนี่ยล่ะ จะเสียบเนาะย่ายยำม่วมๆอยู่ <laughs> โอ้ย อื่นน้ำลายน้ำเลย <laughs> เอาเขาจักแซ่บบ่แซ่บล่ะเขาติดไว้นำแก้มมื้อนั้น
หวาน
เอาซั่นน่ะเนาะ น้ำกระเทียมดอง
หลายลูก
เออ โตยังว่าแซ่บเลย หาโตบ่เคยกินก็ได้
อืม รส
เออเออ
อยากเว้ย
มีหน่อยโตนึง เป็นจั่งใดรสชาติแซ่บบ่ หวานบ่เนื้อกุ้ง
เนื้อกุ้งหวานหวานหวานไปบางตัว
อืม
โอ้อิ่มเว้ย
เออ กินให้หมด
เบิด
เออ
ฮะ
กินให้หมดส่ำนั้นหนึ่ง
กินแล้วเหมือน
<laughs>
เอา กินเหมือน
อืม
เออ นั่นยังตัวหนึ่งอยู่
<laughs> ตั้งอีกตัวหนึ่งก็ตัว
เอาลงหลับรักกิน
คือบ่ยาย
เออ
คืออิหยัง จะว่ารสชาติคือหยัง
เพื่อกุ้ง
รสชาติคือหยัง ที่เรากินแหมรสชาติกุ้งนี่คือหยัง แนวกินที่เรากินแหม
รสชาติมันคือหวาน
เนื้อแน่นแน่นบ่
เนื้อแน่นๆ
บ่
เต็มอก
เหมือนนิ่ม
เนื้อนิ่มๆ <laughs> อิ่มแล้ว โอ้ ตายพี่น้องแน่ยาย
ๆฝากพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ในติดตามในเด้อ
เขาเบิ่งแนวสิได้หลายเด้อแหม
เขามาเบิ่งยายสินหลายๆเด้อให้กำลังใจยายแน่
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณจ้า